เริ่มคีบใส่ไปแล้วค่ะ
มือซ้ายไม่ค่อยได้ใช้ลูกใช้บ้าง
คิ้วข้างขวาแล้ว คิ้วข้างขวามาก
คลิปข้างขวามั่งนะ แอปเปิลเมลอน
แอปเปิลเมลอน แอปเปิลเมลอนอะไร แอปเปิลเมลอนแอปเปิล ก็ไม่หลอด
เป็ดลิงกล้วย
เป็ด นี่ กล้วย
ฟักทองเขียวฟักทองเหลืองหมู
ฟักทองเขียวฟักทองเหลือง
เวลสตรอเบอรี่เรือ พีชพีชลูกพีช ไอติมซิลข้าวโพด องุ่น
ไอติม ซิล ข้าวโพด
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้สั่งอะไรไป อีกอย่างหนึ่งอะลูก
เอาหม
สับปะรดมันโคอาล่า
สับปะรด
สับปะรดมันโคอาล่าหอม
สับปะรด มัน โคอาล่า หอม
โดฟิน
ฟิน ฮะ
จะยัง
และ
พอแล้วเนาะ
คิดเป็นไง
คลิปเล่นอีกแล้วคลิปเล่นมือซ้ายบ้าง
เฮ้